ผมบอนะครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft 0.14.0 นะ part 2เล่น Survival Game นะ ที่จริงอยากจะเล่น Hypixel มาก่อน แล้วมันเล่นไม่ได้แล้วก็ SG นะฮะ ก็เข้าได้ เดี๋ยวเขาสัญญาณ เขาสัญญาณก็เป็นสัญญาณ โอเค ปุ๊บ เล่นแมปอะไรเนี่ย ไอ้นี่ VIP running เหรอ สแกนส่วนหา running อันนี้ <coughs> หนูให้ล็อกอิน อ๋อ ชื่อผมสามารถก็ต้องเปลี่ยน ฟิว ฟิวฟินิกซ์ ฟิวนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น A5 เชนรอครับ เปลี่ยนชื่อ ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ หยุดน้ำ Use name ครับ ไม่ใช่ use ไม่มีเสียง อ้าว รอ รอ ระหว่างรอ มันก็ โอ้ หยุดนานอีกแล้ว เช็คหยุดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว ป๊อป ป๊อป ชื่อป๊อป ไม่เอา O E R เวอร์เบอร์ เวอร์เบอร์ ชื่อห่วยแตก โอเค ตัด part ก็ได้ค่ะ เอาไม่ต้องตัดแล้ว ไม่ต้องตัดแล้ว สกินพี่แท็กเกอร์ดีดา แท็กเกอร์ซ่าซ่า เฮ้ย พี่แท็กจริงหรือเปล่า พี่แท็ก พี่แท็กจริงเปล่า แท็กเกอร์ซ่าซ่า พี่แท็ก พี่แท็กจริงเปล่าวะ นี่ โอ้ ออกแล้ว สาระฟอเรส อุ้ย กล่องไหนดีวะ มืดมนกล่องอยู่หน้าเรา เดี๋ยวตัด part นะฮะ โอเคครับ มีคนคอมเมนต์มาว่า ถ้าใครจะเล่นทีมให้กด638นะ ไดฮาร์ดฟอร์ไม่เอาครับ เราขอเล่นเดี่ยวก่อนนะโอเค เอานะครับ หลังจากที่เรา ได้โดนไล่ฆ่ามานะฮะเห็นไหมเลือดลดเลยฮะ นะ เออเราต้องสู้ อือหือ อาหารห่วงโซ่อาหาร ไม่ต้องรอดตายแล้วเว้ย เฮ้ยทำการรอต้องสัก เอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โหหมดเลย ตอนนี้อาหารเต็มเลย ชุดโซ่โซ่โซ่สุดไปเลย เฮ้ยเหี้ยฟ้าหาย แค่อะไร เก็บอาหารก่อนนะ ก่อนหน้า ตอนนี้กูยังไม่พร้อม แปะในรูนี่ก่อน เน็ตจะหนานี้ ตาย นี่ไง เราต้อง แบบนี้ดีกว่า จะต้องไปรอด ไม่ขยับนะฮะเราจะไม่ขยับครับ จนกว่าเลือดจะเป็นอะไรเร็ว เลือดรีบเจเนเรตเร็วๆนะ กินไก่เน่าให้เข้าไปนะ รับรองติดพิษ ในเกมนะในเกมที่ผมเล่นไม่ใช่ในเกมแบบ Survival นะครับติดพิษในเกมที่ว่า จำลองสถานการณ์ เจอแบบคนเดียว เนี่ย มีกล่องอยู่แถวนี้บ้างไหม รู้สึกว่ากูจะหลงทางแล้ว อาหารเราเยอะนะ ของเต็มเลย เอ้ย ทหาร ชื่อใครแถวนี้วะ ชิบหาย ของเทพเลย อยู่ในซอกแคบๆ มีกล่องไหม กล่องไหม เจอชิบหายแล้ว เอาไหมนะ เอาไหม เอาไหม ไอ้เหี้ยแพ้แล้ว บอกเลย บอกเลย โอ้ แพ้ แม่เกือบรอดแล้ว โอ้ เกือบรอดแล้วเมื่อกี้นี้ มึงยืนหาแป๊บเกือบนะ มาเจอสุโกคุอีกแล้ว ไปโกคุมึงมาอยู่ เป็นวัดเจ็บ เฮ้ย โกคุลาไซยาก๊อปเหมือนนี่ ผมชมพูปื้อเลยดิ เฮ้ย มึงทำอะไรอะ เลย โอเคนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ นะฮะ